เนี่ยก็ต่อต่อต่อ
พอพานไม้หันอากาศ ทอทหาร รอเรือการัน การัน จันทเกบาดนี้ <laughs> เขียนมันพอเด้อ
ให้มันถึงนี่เลย
เออ ให้ย่าเขียนให้
สิถ่ายไปให้ครูเบิ่งว่าลูกไปเฮ็ดการบ้านยากด้วย
มันถึงนี่เลย
เออเดี๋ยวเขียนบอกเออนั่นแหละ
อือหือ
เอาทำทีนี้น่ะ
นี่
ทำเหมือนที่ย่าพาเขียนน่ะนะ
เขียน อีก
เขียนเหมือนเดิมอ่ะ ผลมาหาอีกลูกอันนี้
โอ้ย
พอบ่เนาะเอาเกียรติพัฒน์จอจาน
เอ๊ะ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  เอ๊ะ
เอาเขียนเอาเขียนเองทีนี้นะเขียนเองมันถึงตรงนี้แล้วนี่ถึงตอจอจานแล้วนี่
เขียนอะไรเขียนต่อลูกเขียนต่อ จอจานแล้วก็ตะละเอจอจานต่อเต่า
จอจานแล้วนี่ต้องจอจานแล้วค่อยมาตอเต่า
นะ อื
ต้องเขียนที่คน
ตัวมันดึงยาก ลากยาก
มันบ่เฮ็ดเนาะแม่เจ้าก็เลยเจ้าก็ปล่อยมันเขียนเอาเองหั่นนะ
จังไม่งั้นเขาอ่านออกตะกู
อ๋อแม่มดูด้วยลูกป้าถ่ายวิดีโอไว้อยู่นะนี่
เขียนที่คน
หนูป้าจะถ่ายไปไว้ให้คุณครูดูว่าออมแอมเนี่ยทำงานดีหรือเปล่าทำการบ้านหรือเปล่าคุณครูชมว่าเก่งแล้วออมแอมต้องเป็นคนเก่งนี่
ก็หน่อยตัวใหญ่งั้นจันตะกี้
เอาตัวใหญ่แค่นี้ เอาทำไมเอาน้อยจัง
เจ้าดูล่ะลูก
ไม่
นี่
มันเฮ็ดเอาเองบัดนี้
เฮ็ดบัดนี้ลูกเฮ็ดขึ้นแม่พาเฮ็ด
เขียนตั้งใจเขียนมันจะได้นี่ไม่ได้ไปไหนนะวันนี้ไม่เสร็จนะ
จะได้เขียนแล้วไป อีกอ่ะ จับดีๆดู
งั้นหนูเขียนเองนะ
ให้มันเขียนเอาเองแม่
จับดีๆเป็นบ่หนึ่ง
งั้นหนูเขียนเอง
เดี๋ยว เลขแปดก่อนหาเลขแปดก่อนก็ไก่ โอ้ย
วันนี้ไอ้ย่ามึงกลับมาเรียน <laughs> พอดีแล้วมึงขึ้นป.1ย่างกลับมาเรียนหนังสือนะมึงพอดี
เอาเฮ็ดดูละซ้อสั่งกับซ้อสู่แม่ หมวกยาวนั่งไหนหรือบ้าง หมวกยาวมานำบ่มเต่า